สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับ อี พี นี้นะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงนะครับ แม่กาดำนะครับ คุณออกมาพูดแบบนี้นะครับนะ มันสื่อถึงนิสัยและสันดานของคุณที่ดูแย่ลงทุกวันทุกวันนะครับ ย้ำครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน กดหัวใจสามดวง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับผมด้วยทุกท่านครับ ล่าสุดครับเมื่อคืนนี้ครับนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ได้หลุดจนขาดสติได้ออกมาพูดไลฟ์สดสอนครอบครัวต่างๆนานา ว่าเรื่องที่ผ่านมานะครับนะ มีการช่วยเหลือกันยังไงฉันเนี่ยช่วยเหลือทุกอย่างอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาสอนพี่สาวคนโตนะครับ ซึ่งมีเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรที่จะไปก้าวก่าย ซึ่งพี่สาวคนโตก็ไม่เคยเข้าไปยุ่ง ไม่เคยพูดถึงคุณ แต่วันนี้ครับพฤติกรรมเหล่านี้ได้ออกมาทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด นี่คือนิสัยของผู้หญิงคนนี้ที่มีความอิจฉาริษยา แล้วล่าสุดนะครับได้มีการพูดครับว่าถ้ามี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ถามว่า อ่า เข้าไปคอมเมนต์ถามว่าผมไม่แน่ใจว่าถามว่ายังไงนะ แต่ถามเรื่องการถ้าได้ประกันตัว อ่า ถามว่า อ๋อ ถามว่าถ้า ถ้าจำเลยได้ประกันตัวจะมีจะหลบหนีไหมคะ คุณแม่กาดำคะ คุณแม่กาดำตอบฟับเลยครับว่าถ้ามีโอกาสได้ประกันตัวคาดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะหลบหนีสูงนะครับ มีโอกาสที่จะหลบหนีสูงนะครับนะ เรื่องบางเรื่องนะครับนะ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ก็ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ แต่ผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะตอบเพราะนะครับนะ มันตั้งใจที่จะตอบอยู่แล้วนะครับ ตั้งใจที่จะตอบอยู่แล้วนะครับ ว่าเรื่องที่มีการจะหลบหนีเนี่ยถ้าได้ประกันตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีโอกาสที่จะหลบหนีสูง ก็คือเรื่องนี้นะครับนะ คือนางอ่ะไม่อยากให้ประกันตัวอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้นะครับ ในใจนะครับ อยากให้พ่อพระเอกของเรานะครับ ติดยาว ไม่อยากให้ประกันตัวอยู่แล้ว นางเลยตอบแบบนั้นนะครับ การที่ตอบแบบนั้นคือมันต้องมาจากจิตใจนะครับ ความรู้สึกนะครับ ของตัวเอง ไปสั่งสมองให้สมองพูดออกมา ใช้ปากพูดออกมา นี่คือความรู้สึกของดำ ผู้หญิงที่ไม่มีความเมตตาปราณี ไม่มีทั้งความให้อภัย ไม่รู้จักแพ้ ไม่รู้จักชนะ แล้ววันนี้ครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับ เวรกรรมก็คงจะมีจริง ผมคิดอย่างนั้นและผมเชื่ออย่างนั้น ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา ฉลาดครับ นะครับ ตอนสืบพยานสืบปากเดียวครับ ตัดครอบครัวออกหมด ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าฉลาดหรือไม่ฉลาดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับ ขนาดอดีตผัวตัวเองยังตัดออกเลย ในการสืบพยานในนิทานเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ฉลาดมากๆ และเมื่อคืนนี้นะครับนะ โอ้โห คิดได้ไงครับ ที่ออกมาพูดคำนี้ว่า ไม่อยากให้พ่อเอกประกันตัว ถ้าเอาประกันตัวออกมามีโอกาสที่จะหลบหนีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับคำพูดนี้ครับนะ ขอประณามไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อดำ แม่กาดำในทางนี้ครับว่าคุณนะครับ เป็นคนที่จิตใจโหดเหี้ยมบ้ามาก นะครับไม่รู้จักการให้อภัยคนนะครับเป็นคนที่ เอาความแคบคับแค้นอยู่ในใจนะครับฝังอยู่ในใจนะครับ จน จน ไม่รู้จักให้อภัยคน เอฟ ซี ครับแล้วก็ยังมันมันก็ยังมีอีกศาลหนึ่งนะครับนะยังมีอีกศาลหนึ่งเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับนะ มันไม่ได้มีแค่ศาลเดียวมันมีอีกศาลหนึ่งเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาส ยังมีโอกาสตอนนี้ครับนะดำนะครับหนาวหนาวร้อนๆนะครับเมื่อ แม่นางเอกนะครับนะได้เปิดตัวได้ได้ว่าจ้างเปลี่ยนทีมงานทนาย เป็นทนายชุดใหม่แต่ก็ไม่ได้เปิดตัวเป็นใครทุกคนก็ยังสงสัยเราก็ยังสงสัยเราก็อยากรู้แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากรู้นะครับนะขอให้ทนายชุดใหม่ทำงานอย่างเต็มที่แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่หนาวหนาวร้อนๆ นะครับเมื่อนะครับแม่นางเอกใช้ทนายชุดใหม่ไม่ใช้ทนายชุดเก่าถ้าใช้ทนายชุดเก่า อัยการ หรือทนายโจทก์ร่วม อาจจะรู้ไต่ได้ว่าคือยังไง นี่ครับนี่คือการพลิกนะครับพลิกโผได้อย่างดีของแม่นางเอกนะครับที่จะทำเรื่องนี้ครับนะหาความบริสุทธิ์ให้กับสามีตัวเองที่ตอนนี้อยู่ข้างใน เป็นสิ่งที่ดีครับแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับรู้สึกว่าหนาวร้อนผมดูจากอาการ ดูจากอาการแล้วเหมือนอยู่ไม่เป็นสุขนะครับนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันหลุดออกมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง เก็บทรงไม่อยู่นะครับเก็บทรงไม่อยู่นะเก็บทรงไม่อยู่แล้วตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับนะรอติดตามชมนะครับนะผมเชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้ครับยังมีแผนช่วยอีกแน่นอน ไม่จบแค่นี้ครับผมคิดอย่างนั้นยังมีแผนช่วยอีกแน่นอน นะครับที่จะทำกับพ่อพระเอกของเรา นะครับผู้หญิงคนนี้ครับจิตใจอาฆาตแค้นนะครับแม้ทั้งพ่อแม่ตัวเองก็ไม่เคยให้อภัย ทั้งที่เขาให้กำเนิดมาเลี้ยงดูมานะครับจนโตใหญ่ ส่งเรียนส่งเล่าเรียนให้จนจบม หก ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยให้อภัยพ่อแม่ตัวเองขนาดพ่อแม่ตัวเองยังไม่ให้อภัยอย่าหวังครับที่พ่อพระเอกเราจะจะให้อภัยพ่อพระเอกเรา นะครับอย่าไปหวังครับขนาดผัวตัวเองครับนะผัวตัวเองก็ ไม่เคยให้อภัยครับอยู่กันมายี่สิบปีนะครับก็ไม่เคยให้อภัยเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แค้นฝังหุ่น แค้นฝังหุ่นครับ ยิ่งตอนนี้ครับแม่นางเอกขายน้ำปลาร้าดีนะครับผู้หญิงคนนี้ยิ่งออกมาดิ้นครับ ดำยิ่งออกมาดิ้นครับเก็บทรงไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เก็บทรงไม่อยู่ออกมาดิ้นพลาดพลาดเห็นเขาขายของดี นี่คือนิสัยความอิจฉาริษยาของผู้หญิงชื่อแม่กาดำในนิทานเรื่องนี้ นะครับ นี่คือนิสัยที่แท้จริง นะครับ ผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาผมคิดว่ามีแค่ในละครตัวร้ายนี่ครับ ตัวร้าย ชอบรังแกแม่นางเอกในละคร นะครับชอบรังแกแม่นางเอกชอบกลั่นแกล้งชอบแย่งชิงชอบแก่งแย่งชิงดีทุกๆอย่าง นี่คือตัวร้ายในละครของจริง เพื่อเผอร้ายฝ่ายร้ายฝ่ายในละครนะครับ ร้ายไม่ร้ายครับพ่อแม่ตัวเองก็ไม่เคยให้อภัยครับด่าพ่อแม่ครอบครัวนรกบ้างนะครับเกิดมาจากรูทวารบ้างอะไรบ้างนี่นะครับคือคนที่เป็นลูกร้ายไหมครับ ผมว่าตัวร้ายในละครร้ายครับนี่ร้ายกว่าตัวร้ายในละครครับทุกท่านนะครับ ขนาดต่อหน้าลูกนะครับนั่งรถต่อหน้าลูกไลฟ์สดก็ยังมีการฟาดเฟิดนะครับซึ่งซึ่งมันไม่สมควร นะครับเพราะฉะนั้นฝากให้คิดด้วย เห็นเขาขายของดีอย่าอิจฉาเขา นะครับ อยากกินน้ำปลาร้าใช่ไหมดำดำอยากกินน้ำปลาร้า เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้ายัดปากดำให้นะครับทุกคน นะ นะครับ ชีวิตของผู้หญิงคนนี้จะไม่มีความสุขครับถ้ายังเป็นแบบนี้ ไม่มีความสุขแน่นอนครับเชื่อผมไหมนะครับ เพราะทุกวันนี้นางก็ไม่ได้มีไม่ได้มีความสุขนะครับ เชื่อไหมครับ คนชนะคดีที่ไหนครับแม่งดิ้นพานพานพานเก็บอาการไม่อยู่ ผมถามเลยครับ มีไหมครับเห็นคน ชนะคดีมีเพื่อนไหมครับไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีใครคบ เพราะสังคมแม้กระทั่งคนในหมู่บ้านยังไม่คบเลย นะครับ แล้วรอดูครับว่าตอนจบในชั้นฎีกาอาจจะยกก็ได้ครับ อาจจะพลิกก็ได้ครับในนิทานเรื่องนี้ ถ้าพลิกขึ้นมาโอ้โหผู้หญิงคนนี้ยิ่งไม่มีที่ยืนในสังคมครับเพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ครับเราได้เห็นพฤติกรรมของแม่กาดำแล้วเป็นคนที่ ไม่ยอมคนจริงๆถ้าอยากกินน้ำปลาร้า เดี๋ยวน้ำปลาร้ายัดปากให้นะครับนะโอเคไหมครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้เพียงนี้ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติครับสวัสดีครับ